เฮ้ยเมื่อกี้กูเข้าห้องอะไรวะ ทางนี้ทางนี้ เนี่ยห้องเดิมเนี่ย ไม่ใช่
มาด่านใหม่
มาที
ด่านไหนมั่วกูจะติดนะกูว่าติดนะเว้ย ถ้ามีวีอ่ะอีกก้างของคออะ
เฮ้ยก็มาอยู่ด้วย
เรียกว่าอะไร
เนี่ย
พี่กายไม่มีทีมอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลย ดูไอออน
นี่ไข่ไดโนเสาร์ หัวเล่นไหม
กูอย่างทีเดียวก็พอเนี่ย
นี่แหละไดโนเสาร์
ไม่ต้องจะเป็นเยอะมันเลย บ้ามันหรอก
บ้า
อืม
มองจากพี่กายไหม
อะ
มองจากพี่กายไหม
รู้จักเลย
แล้วพี่กายอ่ะ
อะ
แกรู้จักมันมันไหม
รู้จักมันไส้มัน
พี่กายอ่ะ
เออแล้วก็ทีมไอวีอ่ะแต่ก่อนขอนั้นไง
เวลา
แต่ก่อนเขาเหวี่ยงไม่เป็นกัน มันเก่งไงมันเก่งแล้วมันหัวเราะเยาะเขา
ตอนนี้พี่กายคนเดียวเป็นอะไร
เออ
มันมีคนตามมาไหมฮะ
มีตามติดเลย แซงรู้ด้วย
ใครวะ
โอ้ยเอ้ยมีคนบังก๊อฟพี่เจ บังก๊อฟทำไม บังก๊อฟตายเลย
เอาไหม
ด่วน มันก็ต้องเอาเพราะเนี่ยด่านเนี่ยเจอด่านแรกแล้วเจอด่านเดียวยังไงก็ต้องเอาอยู่แล้ว
เก็บติดกล้อง